รีวิว OnePlus Nord สาม ห้าG มากับชิปเซตเรือธง MediaTek Dimensity เก้าพัน ดีไซน์สวยหรูพรีเมียมรองรับ แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC Endurance Edition ถึงเวลามาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก OnePlus กันแล้วนะคะ อย่าง OnePlus Nord สาม ห้าG นั่นเองนะ รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขามากับสโลแกนที่เรียกว่า everything you could ask for นะคะ ก็คือบอกได้เลยว่าเขาจะสามารถตอบถึงสิ่งที่เราเนี่ยร้องขอหรือว่าต้องการได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าสเปคเนี่ยให้มาจัดเต็มมากๆเลย ชิปเซ็ตเนี่ยก็ใช้แบบตัวท็อปเรือธงเลยอย่าง MediaTek Dimensity เก้าพัน นั่นเองนะคะ ส่วนจะน่าสนใจขนาดไหนทำอะไรได้บ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาพูดถึงดีไซน์กันเลยนะคะ ในส่วนของสีเนี่ยก็คือมีมาหนึ่งสีเท่านั้นเลยนะคะ ก็คือสีเขียว Misty Green อันนี้นั่นเองนะ เป็นสีเขียวที่มีความพาสเทลอมฟ้านิดๆนะคะ ดูมิ้นท์ๆถือว่าสวยงามเลยนะคะ ในเรื่องของสี น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดห้า กรัมนะคะ ส่วนความหนาของตัวเครื่องนะคะ จะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งห้ามิลลิเมตรเท่านั้นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของดีไซน์ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามพรีเมียมมากๆเลยนะ สมกับเป็น Light flagship มากๆ เพราะเขามีการใช้เทคโนโลยี Glossy Glass Black นะคะ กับด้านหลังตรงนี้นะคะทำให้ได้พื้นผิวที่มีความเป็นกระจก glossy นะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยมันใสจนสามารถแบบส่องหน้าได้ด้วยนะคะ แบบเติมลิปอะไรได้เลยนะ แต่ว่าด้วยความที่พื้นผิวด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกแบบนี้ก็อาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายสักนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะให้มาเป็นแบบตัวท็อปเลยนะคะ เป็น panel AMOLED นั่นเองความละเอียดเนี่ยระดับ Full เอช ดี Plus เลยขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วนะคะ แล้วเขาก็มี Hyper Touch Smooth Tech นะคะ ที่จะช่วยให้การแสดงคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยลื่นไหล smooth นั่นเองนะ ในส่วนของอัตรา refresh rate ของหน้าจอเนี่ยก็สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากหน้าจอก่อนเลยในส่วนของหน้าจอด้านบนเนี่ยจะมีการเจาะรูตรงกลางนะคะสำหรับกล้องหน้านั่นเองนะ และด้านล่างตรงบริเวณนี้นะคะ จะมีในส่วนของจุดสแกนลายนิ้วมืออยู่ใต้หน้าจอนั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านบนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องของลำโพงนั่นเองนะ ก็จะได้เป็นลำโพงคู่เลยนะ แล้วก็มีช่องอินฟราเรดนะคะ ใช้เป็นรีโมทได้นะ และถัดมาก็คือเป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนนั่นเอง ในส่วนของทางด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่นะคะ และทางด้านขวาตรงนี้นะ บนสุดตรงนี้นะคะ จะสามารถปรับได้นะคะ เลือกเป็นโหมดนะคะต่างๆ เป็นเสียงเป็นสั่นหรือว่าเป็นเงียบก็ได้นั่นเองนะคะ ได้สาม step เลยนะ ถัดลงมาตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของปุ่ม power นั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านล่างเลยนะคะ จะมีถาดใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถใส่นาโนซิมได้ สอง ช่อง ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของรูไมโครโฟนนะ แล้วก็ช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C ถัดมาเป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านหลังเลย ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโมดูลกล้องนะคะ ที่ให้มาเด่นๆนะ ก็จะเป็นจุดขึ้นมา สอง จุดแบบนี้มาพร้อมกับไฟแฟลชให้อีกด้วยค่ะ มาพูดถึงสเปคของตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของชิปเซตอย่างที่บอกไปเลยว่าใช้ตัวท็อปอย่าง MediaTek Dimensity เก้าพัน นั่นเองนะ ระบบปฏิบัติการนะคะเป็น Oxygen โอ เอส สิบสามจุดหนึ่ง บนพื้นฐานของ Android สิบสาม นะคะ สามารถอัปเดตนะคะ Android ได้อีก สาม ปีเลยนะ ในส่วนของ RAM นะคะให้มาที่ สิบหก กิกเลยนะคะ เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า อีกด้วยนะ แล้วก็ ROM นะคะ สองร้อยห้าสิบหก กิก ในส่วนของแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะพูดถึงเรื่องกล้องอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ให้กล้องหลังมาถึง สาม ตัวด้วยกันเลยนะคะ โดยที่กล้องหลักความละเอียดถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลย มีการใช้เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ แล้วก็มีกันสั่น โอ ไอ เอส ให้มาอีกด้วยนะคะสำหรับกล้องหลัก และเลนส์ต่อมาจะเป็น Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และสุดท้ายจะเป็น Macro สอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะ ในส่วนของโหมดการถ่ายภาพของกล้องหลังนะคะ ถือว่ามีมาให้ครบหลากหลายมากๆเลยนะ ทั้งโหมดปกติและมีโหมด Pro ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการเข้าไปปรับ detail แบบละเอียดด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะ มีโหมดถ่ายวิดีโอแบบภาพยนตร์ให้ด้วยนะคะ ซึ่งวิดีโอเนี่ยถ่ายได้สูงสุดถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเลยนะ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะถ่ายวิดีโอที่มีลูกเล่นแบบถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันเนี่ย ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ เอาไว้เก็บ vlog นะคะ ได้เห็นตัวเองด้วย ได้เห็นสถานที่ด้วยก็ทำได้นะ Portrait มีให้แบบกลางคืนก็มีให้เช่นกัน มีฟิลเตอร์ต่างๆให้เล่นสีได้ด้วยนะคะ มีแบบเลือก bokeh ในโหมด Portrait ก็ได้เช่นกัน แล้วคือภาพที่ได้เนี่ยสวยมาก คือถ่ายคนนะผิวสวยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของกล้องเนี่ยก็สบายใจได้เลยค่ะ ในส่วนของกล้องหน้านะคะ ความละเอียดถึง สิบหก ล้านพิกเซล แล้วบอกเลยว่าภาพสวยมากนะคะ แล้วก็มีการปรับนะคะในเรื่องของ เอ ไอ Beauty ที่ละเอียดมากๆเลย ปรับเป็นส่วนๆของหน้าได้เลยนะ ปรับผิว ปรับคาง ปรับตาอะไรเงี้ย ได้หมดเลยนะคะสำหรับกล้องหน้าเนี่ยจะปรับได้ละเอียดมากกว่านั่นเองนะ มีฟิลเตอร์ต่างๆให้เล่นมากมายด้วยนะคะ เลือก bokeh ได้อีกเช่นกันนะคะ ในส่วนของกล้องหน้าคือเซลฟี่ออกมาปังมากๆเลยนะ สำหรับใครนะคะที่เป็นสายชอบรับชมคอนเทนต์ดูซีรีส์ต่างๆนะบอกเลยว่าเครื่องนี้นี่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้จอที่สวยคมชัดมากคือในเรื่องของสีเนี่ยคือถูกใจมากนะคะ สีมันคมสดสวยมากๆเลยนะ แล้วก็มีลำโพงคู่มาให้ด้วยนะคะ ในเรื่องของเสียงเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลย และที่สำคัญก็คือแบตอึดมากเลยนะ แล้วก็ชาร์จไวที่ แปดสิบ วัตต์อีกด้วยค่ะ ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่านี่คือตัวท็อปอยู่แล้วนะ เล่นได้ปรับสุดได้หมดทุกเกมนะคะ แบบไม่มีสะดุดเลยนะ คือใส่เอฟเฟกต์อลังการได้เลย อย่างทดสอบ อาร์ โอ วี เนี่ยก็คือปรับสุดนะคะ ใส่แบบ skin เวอร์ๆอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้แบบไม่มีสะดุด แล้วก็ frame rate เนี่ยก็ไหลกันแบบนิ่งๆเลยนะคะ ในส่วนของ พับจี Mobile นะคะ เกมนี้เนี่ยก็คือเปิดนะ เปิด gyroscope ได้นะคะ กราฟิกสวยสุดๆได้เลยนะ เล่นได้แบบลื่นๆ แล้วก็ล่าหัวกันได้แบบคมๆ เพราะว่าเขาให้จอมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็อีกเช่นกันนะคะ ว่าแบตเตอรี่เนี่ยคือชาร์จเร็วมากๆ แล้วก็คือแบตเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเล่นได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุดเลยค่ะ สรุปเลยนะคะ จากสเปคทั้งหมดที่พูดมาน่าจะอยากรู้ราคากันแล้วนะ ถือว่าราคาเนี่ยว้าวมากๆเลยนะคะ ตอนที่ไมค์ฟังครั้งแรกนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นถึง Light Flagship ของแบรนด์เลยนะคะ แต่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จากสเปคจากการที่ลองเล่นน่ะถือว่าคุ้มค่าเลยกับราคานี้นะคะ โดยในเรื่องของสีกับสเปคอย่างที่บอกไปว่ามีออกมาให้เลือกรุ่นเดียวเลยก็คือ RAM สิบหก กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก กับสี Misty Green อันนี้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของสิ่งที่เปิดตัวมาเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของ Accessory ตัวใหม่เลยนะคะ จะชื่อว่า OnePlus Nord Buds สอง อาร์ นั่นเองนะคะ อันนี้มีให้เลือก สอง สีด้วยกันนะคะ ก็คือสี Deep Gray นะคะ สีนี้เลยนะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวของเคสของเขาเลย และอีกสีจะชื่อว่า Triple Blue นั่นเองนะคะ เป็นสีฟ้านะ โดยที่ราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของโปรโมชั่นเพิ่มเติมพิเศษมากๆเลยนะ จริงๆ ราคาที่บอกไปก็คือว้าวแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใคร pre-order ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะ รับส่วนลดไปเลยอีก สองพัน บาทค่ะ ก็คือจะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ถือว่าคุ้มมากคือมันแบบว่าลดมากจริงๆในเรื่องของสเปคที่ให้มานั่นเองนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะจากส่วนลดแล้วยังไม่พอมีของสมนาคุณเพิ่มเติมให้อีกด้วยนะคะ ก็คือ OnePlus Nord สาม ห้า จี Sandstone Bumper Case นั่นเองมูลค่าถึง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยก็คือได้เคสไปเลยไม่ต้องไปหาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ยังไม่พอให้อีก OnePlus อี วี ไอ พี Card นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการประกันจอแตกให้ หนึ่ง ปีนะคะ หนึ่ง ครั้งนะหลังจากที่เราซื้อไปแล้วนะคะ แล้วก็อ่ะยังไม่พอยังไม่หมดนะคะ มีอีกหนึ่งความ Exclusive กว่านั้นนะคะ คือถ้าเกิดใครนะคะ ซื้อสมาร์ทโฟนของ OnePlus นะที่เปิดตัวในปีนี้นะคะ ตอนนี้ก็เปิดมาถึง สาม รุ่นแล้วนะคะ ก็คือได้แก่ OnePlus สิบเอ็ด ห้า จี นะคะ แล้วก็เป็น OnePlus Nord ซี อี สาม Lite นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ รุ่นที่ สาม ก็คือ OnePlus Nord สาม ห้า จี เครื่องนี้นั่นเอง ซื้อเครื่องไหนก็ได้นะคะ ใน สาม รุ่นนี้ก็จะมีสิทธิ์นะคะลุ้นรับนะคะ บัตรเชิญเข้างานนะคะ Meet Your Magic Power นะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้พบกับแจ็คสันหวังนั่นเองนะคะ เป็น brand ambassador ของแบรนด์ OnePlus นั่นเองค่ะ ใครเป็นทีมหวังเนี่ยก็ต้องรีบนะคะ รีบไปซื้อกันได้เลยนะ หาซื้อได้เลยนะคะที่ เอ เอส Shop นะคะ คอม เซเว่น Shopee Lazada Dish Shop แล้วก็ Oppo Brand Shop ทุกสาขานั่นเองค่ะ แล้วก็ขอแวะมาบอกโปรของ Blue Armor อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ เจ็ด เดือน เจ็ด นี้นะคะ แน่นอนว่ามีโปรสุดพิเศษนะคะ ลดราคากันให้แบบจุกๆนะ ใครนะคะกำลังเล็งรุ่นไหนไว้อยากจะเปลี่ยนฟิล์มกระจกนะคะ รอ เจ็ด เดือน เจ็ด นี้ได้เลยนะ แอดใส่ตะกร้ากันเอาไว้ได้เลยนะคะ เป็นฟิล์มกระจกคุณภาพสูงนะจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ความแข็งแรงเนี่ยระดับ เก้า เอช พลัส เลยนะคะ ทัชสกรีนกันได้แบบลื่นๆเลยนะ ยังไงก็รอกันได้เลยทั้ง Shopee และ Lazada นั่นเองนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะ และเดี๋ยวคลิปหน้าจะหยิบรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันอีกเนี่ยก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย